สวัสดีครับ พบกับ Channel ครัวสัตวบาล วันนี้มาในเมนูแกงเทโพนะครับ มาดูขั้นตอนการทำและวัตถุดิบที่ต้องเตรียมนะครับ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีหมูสามชั้นนะครับ ผสมกับหมูเนื้อแดงนะครับ ใบมะกรูดฉีกนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ พริกสดซอยนะครับ เพิ่มสีสันสวยงามนะครับ พริกแกงแดงครับ กะปิครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ผงชูรสนะครับ จะมีหางกะทิ แล้วก็กะทิ แล้วก็ผักบุ้งไทยนะครับ จะมีน้ำมะขามเปียก พอดีทางเราลืมจัดลงไปนะครับ ตั้งหม้อใส่หางกะทิครับ พอหางกะทิเริ่มเดือด ให้ใส่พริกแกงแดงลงไปครับ ตามด้วยกะปิครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ พอพริกแกงเริ่มหอมนะครับ ให้ใส่หมูสามชั้นที่เราเตรียมไว้ครับลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำหางกะทินะครับ ใบมะกรูดฉีกครับ พริกซอยครับ น้ำตาลปี๊บครับ น้ำมะขามเปียกครับ น้ำปลาครับ ผงชูรสครับ ผักบุ้งที่เราเตรียมไว้ครับ ใส่ลงไป กะทิครับ แกงเทโพในฉบับครัวสัตวบาลนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม Channel ครัวสัตวบาลไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ